สบายดีพี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน
มาบัดนี้เว้าหลามเด้
พ้อกันคือเก่าพี่น้องกับช่องพ่อน้องวายุพี่น้อง
คือเก่าเลย หายไป
หายไปหลายเดือนหลายปี <laughs> กว่าสิได้มาถ่ายใหม่พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งมาชมนำกันพี่น้อง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง มื้อนี้กะ นี่พี่น้อง มื้อนี้เฮากะหาเลาะหาหน่อไม้ยามค่ำยามแลงๆเนาะ ประมาณ 3 โมง 4 โมง วายุไปเซอคุณ วายุไปเซอ
นำไปเด้อแม่
ไปเลย นำไปที่นำหลาน
คือมีไป
เออ อันนั้นน้องหมี สบายดีเด้อติแม่
สบายดี FC เด้อติแม่ น้องหมี
สบายดีพี่น้อง
ขาโห มีเห็นหน้าซ้ำ ปะ ไปหาเลาะเบิ่งหาหน่อไม้พอได้แกงแลงพี่น้อง หาหน่อไม้แถวแคมบ้านนี่เลยพี่น้อง ใกล้ๆบ้าน ใกล้ๆเฮือน นี่พี่น้อง แหนงหนึ่งสับ มื้อนี้อากาศก็ฮ้อนพี่น้องเอ้ย อากาศแดด ยาหนาวแล้ว หน่อไม้ก็มีค่อยออกเด้อพี่น้อง มันหมดฝนแล้วเนาะ เป็นยามแล้งแล้ว แม่พี่อยู่พี้หลายแท้ๆ แม่นี่ ขึ้นมาเอานี่ ให้พี่น้องเห็นอันผู้ๆๆ พี่น้องเอ้ย แต่ว่ามันน้อยพี่น้อง พอดีแกะแล้วมันต้องทุบต้องไปเลยแกงเลยพี่น้อง แกงใส่หมากบวบ เอาได้อะ
จักเด้
อันนี้น้องหมีเนาะพี่น้อง เป็นน้องสาวของแม่น้องวายุ แต่ว่ามีแม่นน้องสาวแท้ๆเด้อพี่น้อง
เออ นี่
นี่ นี่ นี่ เห็นอันนี้ สองแหนง นี่พี่น้อง เฮาก็ได้ส่ำนี่พี่น้อง แหนงน้อยๆ พอดีแกะ แกงมีต้องทุบพี่น้อง แกงใส่หมากบวบหอมๆ โอ้ย เว้ามาแล้วน้ำลายไหล
บักใหญ่
นี่ซะ เออ พ่อน้องวายุ
มันงามส่ำนี้แหละ
หมดโลงส่ำนี้ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันยามแล้งแล้วเด้พี่น้อง มันก็เลย หน่อไม้มันก็มีค่อยออก มีเห็นบ่แม่ ได้อะแม่ ป๊าด น้องหมีได้แต่แหนงน้อยๆพี่น้อง ส่ำสิแกะนะ เอาเลย ຜູ້ເອີຍເຫັນຢູ່ ພີ່ນ້ອງ แดดขนาด ขนาดว่าค่ำแล้วก็ยังแดด ค่ำส่ำนี้กะ งูกะกำลังห้าวบ้านพี่น้อง นี่แม่นอร่อย
ไปตามลงอีก คนละอัน
บ่
กูเลือกไปทางหน้าอีก เทไปทางหน้า เอาวางนั่นแล้วมี มันชนเอาวาง เอาในวางนั่นแหละ
หักลงมาค่ะ ยังมีเห็นพี่น้อง ยังเฮ ต้องคอยส่องหาพี่น้อง ไปไวมีได้ เราต้องคอยหา ผู้พ่อน้องวายุอยู่เทิงพี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่นเห็นหน่อไม้แหนงหลวง
นี่จะไป
หน่อไม้แหนงใหญ่ จักให้เสือนะมิ
นี่มันหมดตัวนั้นยอดนะ
มันจะสุดแล้ว
ที่เขาก็เห็นคือกัน นี่พี่น้อง น้อยๆ ก็เอาโลดนะ เดี๋ยวมันสิมีพอแกง
มีไปทางอันนั้นพุ้น
ไปกันเลาะไปเรื่อยๆ นะ อ่ะ เอาโลดหน่อไม้แหนงหลวง อันนี้
ลงแล้ว มันสุดแล้ว
เบิ่งก่อนนี่พี่น้อง หน่อไม้ค่ะเกิดเพเนาะ เกิดเป็นเพี้ย เป็นเพ โอ้ แดดแท้ นี่พี่น้อง น้อยๆ ก็เอา ยังอยู่กอเก่ากอเดิม
แหนงใหญ่พี่น้อง แหนงหลวงแหนงใหญ่
บ่าวผู้ไทยหักแต่ว่าใหญ่นะพี่น้อง อ่ะ นี่ น้องเมย์เป็นผู้ซ่อม พอแกงแล้ว
ยังมีพอดอกซั่น
โอ้ย ได้แต่แหนงน้อยค่ะ แหนงน้อยละลาย น้อยหน่อย แกะยังได้อันนี้ คันแกะได้นะแกงแซ่บนะ ถ้าก้าวสกอนี่นะมันสุ่มเนาะ หมาลัดได้โด่งมัน ไม่เอาหมดแล้วเหรอมึงนะ เขาตัดเนาะ เขาตัดแล้วมันโป่งได คันเขาตัดนะ ส่องเด้อพี่น้องเอ้ย ส่องหานำกันพี่น้อง ເຫັນນະແມ່? ເອົ້າ ແນ່ ແຕ່ໃນທີ່ຜູ້ເຫັນເນາະ ຈົນມັນເປັນໄມ້ພີ່ນ້ອງ. ພຸ້ ປະ. ເບິ່ງກ່ອນນີ້ກ່ອນ ກ່ອນເລີຍເປັນຕາໄດ້ໄໝ?
ຈັກເດ້ ກ່ອນນີ້ແຖວ
ຫຶ?
ກ່ອນນີ້
ເອົາລົງໃຫ້ກ່ອນນະຊະ.
ເຄີຍເອົາຕົວໜຶ່ງນະ ທີ່ມັນໄດ້ນະ.
ຫາໜໍ່ໄມ້ຈົນໃຫ້ເກາະຫັກໄປອັນໜຶ່ງແລ້ວບໍ? ສອຍມ້ອຍ ກະແດງກະເດາະ. ທາງນີ້ມັນນັ້ນເດ້ ມັນກະແດງ ມັນມີຄືທາງພຸ້ນ ທາງພຸ້ນ ນີ້ນັ້ນ ນີ້ນັ້ນໜຶ່ງນີ້ແມ. ໂອ້ ພຸ້ນ ໄປເອົາໃຫ້ເກາະໄປ ໃຫ້ເກາະມາເກາະ. ເກາະມັນລົງມັນອັນໃດຕົກກາງເກາະເດີ ກວ່າຊິເຫັນເດ້. ຫາຫຼົບກ່ອນ ຢ້ານໄມ້ຕົວທາງ.
ເຮົາຢ້ານເກາະມັນໄດ້ເດ້.
ໂອ້ ໜໍ່ໄມ້ ເອົາເກາະໂລດ ແນ່ ກາງເກາະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມັນຍັງບໍ່ທັນໄດ້ຕົກຊ້ຳ ມັນຄ້າງ ກະຢ່າປະໂລດ ປະ ໄປຫາເອົາມື ໄປເບິ່ງເກາະພຸ້ນປະ. ຜູ້ ເຮົາຫາມາແຕ່ຜູ້ພີ່ນ້ອງ ເລື້ອຍໆ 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 ຈົນຮອດພີ້. ເຫັນອະ ອັນນີ້ເຫັນແລ້ວ ປະໄປທາງຜູ້. ໄປຫາທາງຜູ້ ມັນຈັ່ງຊຸ່ມ. ອັນລະແມ່
ຖືວ່າໄດ້ລຸ້ນໜໍ່ມັນໄປຫາທາງນັ້ນ
ເດ້ ພໍແກງແລ້ວເດ້ເຮົາກະ
ແກງໜ້ອຍ
ແກງໜ້ອຍ ກະມີໜ້ອຍແຫຼະ ແກງນ້ຳຫຼາຍໆ ເຊື່ອມາບົບຫຼາຍໆ ອ່ະ ຖື ໄປ ໄປ. ເຫັນແລ້ວພີ່ນ້ອງ ແໜງບັກໃຫຍ່ ບັກໃຫຍ່ສຳລັບເຮົາເດ້ພີ່ນ້ອງ. ດຽວ ແມ່ ມາພີ້ເດີ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ສັບແທ້ໆ ນານ ປາດ ນ້ຳ ເມື່ອວານນີ້ນະ ເຫຼືອສອງຖົງ.
ນີ້ ຖ້າວ່າລະມ່ອນແມ່ຈະໄປເປີດຫ້ອງນ້ຳເພິ່ນວ່າ. <laughs> ນີ້ພີ່ນ້ອງ ປາດ ສັບ ນີ້ເດ້ ນີ້ແໜງໜຶ່ງນີ້ພີ່ນ້ອງ. ຄ່ອຍຫາ ຄັນເຮົາໄປໄວ ໃຜມີເຍອະເຫັນ. ເຂົາເຈົ້າຖາມວ່າພີ່ ມາຫາໄດ້ໜໍ່ໄມ້ຢູ່ບໍ່? ເຂົາວ່າເຮົາກໍຫາໄປເມື່ອກີ້ນີ້ ເຮົາກໍມາຫານຳຫຼັງເຂົາ ແຕ່ເຮົາກໍໄດ້ ໂຊກໃຜໝານມັນ ເຂົາກໍຍັງວ່າເນາະ. ໄປພີ່ນ້ອງ ໄປຫານ້ອງໝີ ນ້ອງໝີງຽບ ຖາມກໍມີຕອບ. ໄດ້ອະແມ່ ໄດ້ຢູ່ ໄດ້ສອງສາມແໜງ ແໜງໂລງສາມເຖົ້າຢູ່ ແໜງໜ້ອຍ. ຄັນພາບມີສັດ ສຽງມີສັດ ກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຜູ້ແໜງຢູ່ເທິງພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າມີເທິງດອກ ມັນສູງໂພດ. ປະ ເຮົາໄປເບິ່ງນຳນ້ອງໝີ. ເຫັນອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງ ນີ້ ພີ້. ເອົາເລີຍ ຫາໂທລະກ່ອນນະ.
ຍັງແຕ່ທາງໂກງນີ້
ແນ່
ວ່າຍັງໄມ່
ໝົດໝ່ອງຫາແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ຫຼັງຈາກຫາໜໍ່ໄມ້ແລ້ວກໍຂໍຜັກອັນ ຜັກມາແກງເຊີໜໍ່ໄມ້. ຜັກບໍ່ມີ ຜັກມະແງະ ຜັກມະແງະພີ່ນ້ອງ ແກງເຊີໜໍ່ໄມ້ນະຫອມ ສຳລັບຜູ້ມັກເດີ ຜູ້ມີມັກກໍມີຫອມ ແຊບ. ເອົາມາເກັບດູ ເກັບດູ.
ແຖວນີ້ຍັງເກັບເປັນນະ.
ໃບເອົາ.
ຮະ?
ໃບເອົາ.
ໃບເອົາ.
ໃບຕາມຂ້າງນະເດ້.
ໃນນີ້ ໃນນີ້.
ນີ້ພີ່ນ້ອງ ໜໍ່ໄມ້ກໍພໍໄດ້ແກງພີ່ນ້ອງ. ນີ້ໄປຫັກໄປແກງເຊີ ຫອມລະ ຂະໜາດເດັດຫາຍັງຫອມ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຈົບສ່ຳນີ້ພີ່ນ້ອງ. ຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມໃຫ້ເດີພີ່ນ້ອງ. ພໍ້ກັນຄລິບໜ້າພີ່ນ້ອງ. ໄປແລ້ວ. ສະບາຍດີເດີມິ.
ສະບາຍດີ.